ธนเดชพบพิรุธองค์กรม้าตั้งขึ้นมาเพื่อรับโควต้าฉลากขายต่อนายทุนโอ้โหมีเปิดข้อมูลเพิ่มเติมครับคุณธนเดชนะครับพบนะครับพิรุธบางสมาคมเนี่ยอาจเป็นเพียงองค์กรม้าตั้งขึ้นมาเพื่อรับโควต้าฉลากขายต่อกลุ่มทุนซัดเป็นการกินรวบเชิงโครงสร้างยังคงเป็นประเด็นร้อนสำหรับประเด็นโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลล่าสุดนายธนเดชเพ็งสุขสสกรุงเทพมหานครของพรรคประชาชนได้ออกมาเปิดรายชื่อ900องค์กรรับโควต้าฉลากเพื่อให้ได้ร่วมตรวจสอบว่าองค์กรไหนมีพิรุธเปิดขึ้นมาเป็นองค์กรม้ารับโควต้าฉลากขายต่อให้กับกลุ่มทุนหรือไม่ โดยนายธนเดชบอกว่าจากข้อมูลหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่เชื่อได้ว่ามีการเอื้อประโยชน์ในภาคเอกชนในการเข้าไปประมูลโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนมากรวมถึงประมูลให้ราคาค่อนข้างต่ำมากกว่าที่ควรจะเป็น นายธนเดชยังอธิบายอีกว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีต้นทุนอยู่ที่ใบละ 68.8 บาทซึ่งกองฉลากจะมีค่าดำเนินการให้กับองค์กรมูลนิธิสมาคมต่างๆที่ได้รับโควต้าอยู่ที่ 2% หรือ 1.6 บาท ต่อใบทำให้ราคาของฉลากที่ออกจากองค์กรต่างๆจะตกอยู่ที่ใบละ 70.40 บาทแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการบริหารโควต้าฉลากขององค์กรต่างๆนั้นส่อไปในทางที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจจะช่วยเหลือสมาชิกในองค์กรเพราะพบว่ามีการนำชื่อเข้ามาสวมสิทธิสมาชิกแล้วรวบโควต้าไปขายต่อเหมือนเป็นการแปรสภาพองค์กรมูลนิธิและสมาคมเป็นยี่ปั๊วขนาดใหญ่นำฉลากไปขายต่อให้เอกชนในราคาต่ำเพื่อนำไปค้ากำไรสูงขึ้นซึ่งหากไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายฉลากตามท้องตลาดก็จะเห็นชัดว่าราคาฉลากที่รับมานั้นค่อนข้างสูงตั้งแต่ต้นนั่นหมายความว่าก่อนที่จะมาถึงผู้ค้ารายย่อยก็มีการประมูลผ่านยี่ปัวซาปัวกอบโกยรายได้มาแล้วหลายทอด ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับการบริหารโควต้าฉลากของมูลนิธิและองค์กรต่างๆที่มีอยู่ทั้งประเทศเนี่ย ที่มีอยู่นะครับทั้งประเทศส่อไปในทางที่อาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของกองฉลากที่มีการตั้งใจและช่วยเหลือองค์กรมูลนิธิหรือสมาคมต่างๆเราพบว่าบางมูลนิธิบางองค์กรบางสมาคมเกิดขึ้นเอาชื่อเข้ามาสวมสิทธิ์รวบโควต้าไปขายแปรสภาพสมาคมมูลนิธิองค์กรเป็นยี่ปั๊วขนาดใหญ่เอาไปขายต่อในราคาที่ต่ำเพื่อให้เอกชนมีผลกำไรที่ค่อนข้างสูงเราจึงตั้งประเด็นว่านี่อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ส่อไปทางการเอื้อประโยชน์ นายธนเดชนะครับบอกอีกว่าตอนนี้มีประมาณ 900 ฝั่งองค์กรที่ได้รับโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ที่น่าจะได้รับโควต้าฉลากแต่ละที่เนี่ยได้รับโควต้าฉลากแตกต่างกันไปซึ่งจากข้อมูลบางองค์กรก็ไม่ได้มีสมาชิกจริงตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อหาประโยชน์โดยเฉพาะเป็นลักษณะของสมาคมม้าโดยหลังจากนี้ตัวเองจะออกมาเผยแพร่รายชื่อองค์กรสมาคมและมูลนิธิทั้ง 9 แห่งเพื่อให้ประชาชนร่วมกันตรวจสอบไปด้วยกันว่าสมาคมเหล่านี้ดำเนินการอยู่จริงหรือไม่นายธนเดชบอกอีกว่าตอนนี้ไม่อยากจะปรักปรำองค์กรใดว่ามีการทุจริตโควต้าฉลากแต่กำลังจะตั้งคำถามถึงโครงสร้างการบริหารจัดการโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลและความโปร่งใสของสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยว่ามีความโปร่งใสซื่อตรงแค่ไหนหรือเป็นเพียงแค่แหล่งผลประโยชน์ของทุนเทาที่เข้ามาบริหารประเทศขณะเดียวกัน จากการตรวจสอบข้อมูลเรื่องของโควต้าองค์การทหารผ่านศึกที่ได้รับโควต้าเป็นอันดับ 3 ของประเทศก็คือ 10,988 เล่มต่องวดรวมปีหนึ่งก็ 26 ล้านใบถ้าถูกบริหารจัดการภายใต้องค์กรคือสำนักงานจัด จำหน่ายฉลากกินแบ่งและบุหรี่กว่า 6,000 เล่มต่องวดสมาคมทหารผ่านศึกผู้พิการกว่า 4,000 เล่มต่องวดแต่พบว่ามีการรวบโควต้าไปขายให้กับภาคเอกชนแล้วเอาเงินปันผลให้กับทหารผ่านศึกเป็นรายปีซึ่งถ้าให้ดูเงินปันผลก็จะพบว่าเป็นยอดเงินที่ต่ำกว่าที่ควรจะได้รับจริงอย่างทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 ได้รบเหรียญกล้าหาญประมาณ 2,898 นายได้ปีละ 13,700 บาทครอบครัวทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตหรือพิการได้อีกประมาณ 3,000 บาทต่อปีครอบครัวทหารผ่านศึกที่พิการหรือเสียชีวิตภายหลังได้ประมาณ 2,500 บาทต่อปีขณะที่ครอบครัวทหารผ่านศึกชั้นอื่นๆที่พิการทุกพลภาพได้ประมาณ 2,000 บาทต่อปี เราพบว่าทหารผ่านศึกมีจำนวนฉลากต่อปี 26 ล้านใบผมก็เอามาคิดง่ายๆคือ <coughs> เฉลี่ยแล้ว 1 ใบจะปันผลให้ทหารผ่านศึกอยู่ที่ 2.10 บาทตามสภาพความเป็นจริงแล้วผมว่ามันไม่ใช่เราไม่เคยเห็นในราคาฉลากที่ไหนถูกขนาดนี้ผมมองว่าทหารผ่านศึกควรที่จะได้รับผลประโยชน์มากกว่านี้จึงเป็นเหตุให้ต้องตั้งคำถามว่าใครกันที่มาประมูลโควต้าฉลากในราคาที่ต่ำได้ขนาดนี้มันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนหรือไม่ อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาเปิดเผยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับลองฟังดูนะครับแล้วก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูอย่าเพิ่งเชื่อใครก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของเหล่านี้มันกำลังกัดกินประเทศไทยหรือเปล่าครับ